สวัสดีค่ะทุกคน ทำโซเชียลจีนแตกอีกแล้วกับคอนเสิร์ต blackpink ล่าสุดในประเทศไทย คนจีนบินตรงมาดูที่ไทยเยอะมากๆ บอกเลยในโซเชียลจีนตอนนี้มีแต่คลิปคอนเสิร์ตจาก blackpink ในไทยเต็มฟีด โดยเฉพาะคลิปตอนที่กล้องจับไปที่แฟนๆแล้วขึ้นจอใหญ่ ไม่รู้จับได้คนไทยหรือคนจีน แต่ทุกคนใส่สุดมากๆ บรรยากาศคึกคักไม่ไหว คนจีนแห่กดไลค์กดคอมเมนต์กันรัวๆแต่ก่อนอื่นเลย ใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจ เล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้ หรือปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ต่อ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆ แถมคุ้มสองต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่หลักสิบเอง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม บอกแอดมินว่าตามมาจากช่องแมวเม้นแล้วรอรับบริการได้เลย เก็บตกคอนเสิร์ต blackpink ที่กรุงเทพล่าสุด คนแน่นทะลักตั้งแต่ประตูเปิด หลังจบคอนเสิร์ตทั้ง สาม วัน คลิปไฮไลท์บนเวทีและบรรยากาศล่างเวที ถูกปล่อยออกมาเต็มโซเชียลไปหมด โซเชียลจีนช่วงนี้ไม่มีอะไรฮอตไปกว่าคอนเสิร์ต blackpink ในประเทศไทย นั่งๆดูไปก็มีคนจีนจำนวนไม่น้อยเลย ที่ลงทุนตีตั๋วบินมากรุงเทพเพื่อการนี้ นอกจาก performance ของสี่สาว blackpink บนเวทีแล้ว อีกหนึ่งบรรยากาศไฮไลท์ที่ทำแฟนคลับ enjoy มากๆ ก็คือการที่กล้องจับภาพแฟนคลับที่กำลังเต้นกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงขึ้นจอใหญ่ ใครโดนจับภาพขึ้นจอก็เต้นโชว์สะบัด เรียกเสียงกรี๊ดถล่มทลาย และได้คลิปไปอัพโซเชียลอวดเพื่อนๆกันด้วย อย่างพี่สาวที่ชื่ออาซิลคนนี้เธอก็ได้ขึ้นจอใหญ่เหมือนกัน เธอบอกว่า โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเต้นท่านี้เลยนะตื่นเต้นมากๆ จนเกือบจะเป็นลมเลย ฉันชอบบรรยากาศวันนี้มากเลย มีคนกรี๊ดให้ฉันแล้วก็ปรบมือให้เยอะมากๆ มีคนมาถามเธอด้วยนะคะ ว่าเธอเป็นคนจีนจริงดิ เธอดูไม่เหมือนคนจีนเลย เธอก็เลยกลับมาตอบแบบติดตลกว่ามีหลายคนเลยที่บอกว่าฉันเหมือนคนฟิลิปปินส์ หรือคนนี้ก็เต้นสะบัดสุดๆไปเลย เขาบอกว่าถึงแม้ครั้งนี้จะมีเรื่องน่าเสียใจซ่อนอยู่บนหน้าจอใหญ่ แต่ก็มีฉากเด็ดๆซ่อนอยู่ ก็คือการ dance challenge ครั้งล่าสุดที่เต้นมันก็เมื่อนานมาแล้ว ก็เลยจำท่าเต้นได้ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ เต้นจากความทรงจำของกล้ามเนื้อล้วนๆ ไม่ได้อยากจะโพสต์โชว์เลยนะเนี่ย แต่หลายคนบอกว่าอยากดู อายตัวเองจังเลย แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายโพสต์เลยนะคะ ที่ไปอยู่บนโซเชียลจีน มีทั้งเจ้าตัวโพสต์เองรีวิวเอง แล้วก็คลิปของคนไทยที่คนจีนเขาชอบก็เลยเอาไปลง คอมเมนต์ถล่มทลาย เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า โอ้โห ไม่มีใครใช้ป้ายไฟบังคนอื่น แล้วก็ไม่มีใครแย่งกันออกกล้องด้วยนะเนี่ย คนต่อไป ทำไมทุกคนถึงเต้นได้กันหมดเลยนะ มีครูสอนเต้นหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามีคลิปสอนในเน็ตกันแน่ ดูคอนเสิร์ตแบบนี้มันมีชีวิตชีวาจริงๆนะ ดีกว่านั่งนิ่งๆเยอะเลย คนต่อไปนะคะ ช่างเร่าร้อนกันซะจริงๆ ดูมีพลังเต็มเปี่ยมไปเลย เห็นแล้วก็อดคิดถึงตอนวัยรุ่นของตัวเองไม่ได้ คนต่อไปนะคะ ถ่ายติดพวกเราด้วยแหละ ขอบคุณที่เก็บโมเมนต์เอาไว้ให้นะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ทุกคนเต้นเก่งมากๆเลย ทั้งมั่นใจสดใสแล้วก็มีเสน่ห์สุดๆ คนต่อไปบอกว่าต้องเต้นให้เป็นก่อนถึงจะปล่อยใจไปกับจังหวะได้จริงๆ แต่ก็ยอมรับเลยนะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างจะเขินๆอยู่เหมือนกัน คนต่อไปก็พูดถึงคุณมาม่วงที่แต่งตัวเป็นโรเซ่นะคะ คนนี้เหมือนนักแสดงที่เล่นเป็นเซี่ยซุ่นในเรื่องมังกรหยก ภาคดาบมังกรหยกเลยนะ คนต่อไปบอกว่าฉันแอบถ่ายรูปเข้ามาในรูปนึงแหละ ฮ่าฮ่าเขาน่ารักดีนะ คนต่อไปนี่ถ้ามาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศจีนคงมีข้อห้ามเยอะเลยนะ อันนั้นก็ห้าม อันนี้ก็ไม่ให้ทำ มีอิสระน้อยไปหน่อย อย่างตอนที่ไช่อี้หลินจัดคอนเสิร์ตที่เฉิงตู เห็นว่าพวกเขาห้ามเอาธงสายรุ้งเข้าไปด้วยนะ คนต่อไปก็บอกว่าฉันขำไม่ไหว มีคนตอนที่ยังไม่รู้ว่ามีกล้องถ่ายอยู่ก็ดูง่วงๆไม่ค่อยจะมีแรง แต่พอรู้ว่าตัวเองติดคลิปเท่านั้นแหละเหมือนได้ชาร์จพลังทันทีเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ทุกคนดูมั่นใจมากเลยนะ ได้เปล่งประกายในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆ ฉันชื่นชมสุดๆ คนต่อไปนะคะ คอนเสิร์ตที่กรุงเทพรู้สึกได้เลยว่าแฟนคลับจากทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทั่วเอเชียมากันเยอะมากๆ งานนี้มีคนหลากหลายสไตล์จริงๆนะ น่าจะสิบกว่าสไตล์เลยเนี่ย คนต่อไปบอกว่าทุกคนดูสุภาพมากเลยนะ ช่างภาพก็สุดยอดไปเลย จับมุมได้ดี ถ่ายออกมาทุกคนได้ร่วมเฟรมพอดีเลย คอมเมนต์ต่อไป ก่อนหน้านี้ฉันเคยคิดว่าการแสดงออกอย่างมั่นใจตรงหน้ากล้องเป็นลักษณะของชาวตะวันตก เพราะคนเอเชียส่วนใหญ่มักจะเขินอายไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ เวลาถูกถ่ายก็มักจะหลบกล้องนิดๆ แต่พอได้เห็นคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับไม่เป็นแบบนั้นเลย พวกเขากล้ามองกล้องและแสดงเสน่ห์ของตัวเองได้อย่างมั่นใจจริงๆ สุดท้ายดูเหมือนว่าคนที่เก็บอาการและขี้อายจริงๆ จะเป็นพวกเราชาวจีนซะเองเนี่ยแหละ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ใช่เลย ตอนออกนอกประเทศฉันก็รู้สึกว่าได้ปลดปล่อยตัวเองได้มากขึ้น แต่คนจีนเวลาอยู่ในประเทศตัวเองกลับดูเก็บอาการแล้วก็เขินอายกันจริงๆ คนต่อไปนะคะ ฉันว่าผู้หญิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนและเกาหลีต่างกันจริงๆนะ แต่ละประเทศมีเสน่ห์เฉพาะตัวจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป บรรยากาศภายในงานร้อนแรงสุดๆ ไม่แปลกใจเลยที่ลูกสาวของฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะไปดูคอนเสิร์ตมา สัปดาห์นี้ก็มาดู blackpink อีก ถึงว่าทำไมเสียงเขาถึงแหบไปหมด คนต่อไปก็มาบ่นๆว่าทำไมคอนเสิร์ตในจีนถึงไม่มีบรรยากาศแบบนี้บ้างเลยนะ คนต่อไปนะคะ สังคมแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คงจะเหมาะกับคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบสนุกสนานสุดเหวี่ยง เหมือนมองว่าความบันเทิงคือส่วนสำคัญของชีวิตน่ะ คอมเมนต์ต่อไป โอ้โห แค่ดูจากเสื้อผ้าก็รู้แล้วว่ามีแฟนคลับ lisa ในประเทศไทยเยอะมากๆ คนต่อไป ฉันสังเกตนะว่าตอนกล้องสุ่มจับภาพที่มีคนกำลังเต้นอยู่ดีๆ แล้วก็มีคนวิ่งเข้ามาแย่งกล้อง ช่างกล้องก็ตัดภาพไปทันทีเลย คนต่อไปก็บอกว่า ว้าว น้องๆทุกคนดูมั่นใจมากเลย เปล่งประกายกันสุดๆ ฉันชอบมากๆ สี่สาว blackpink มักจะมอบพลังแห่งความสุขและความมั่นใจให้กับคนดูอยู่เสมอ คนต่อไปบอกว่า บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ มีคนจีนไปงานนี้เยอะมากๆ ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส แต่งตัวจัดเต็มกันขนาดนี้ ต้องเป็นพวกเราเนี่ยแหละ ก็แค่อยากแต่งตัวสวยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ คอมเมนต์ต่อไป ช่างเป็นทะเลแห่งความสุขจริงๆ ทุกคนยิ้มสดใสเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่นใจ จัดที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ ยิ่งทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศแห่งอิสรภาพและความสุขแบบนี้ คนสุดท้ายก็บอกว่า เห็นแฟนๆ จากหลายประเทศมารวมกันเต้นและหัวเราะด้วยกันที่ประเทศไทยแล้ว ฉันรู้สึกอบอุ่นใจมากๆ ฉันว่าบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้เป็นเสน่ห์ของประเทศไทยนะ เป็นยังไงบ้างคะกับคอมเมนต์คนจีน คอนเสิร์ตรอบนี้สนุกมากๆจริงๆเนาะ ทั้งคนไทยคนจีนมาร่วมสนุกสุดเหวี่ยงไปด้วยกัน บรรยากาศดีสุดๆ แต่ว่าไปประเทศไทยก็เหมาะแก่การจัดคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะเนี่ย แอบเข้าไปส่อง account ของแต่ละคน พอจบคอนเสิร์ตก็ไปกินไปช็อปต่อเลย ชาวต่างชาติมาไทยทีก็คุ้มเลย ได้ทุกบรรยากาศแถมมีอิสระด้วย และทุกคนล่ะคะ มีใครไปดูคอนเสิร์ต blackpink ครั้งนี้กันมาแล้วบ้าง โดนจับภาพขึ้นจอกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า